เรากำลังมันยังไม่
อันนี้เรากำลังขึ้นเขาดีสลักไปถ้ำเสือก่อน รถ รถเก๋งขึ้นได้ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นโลด ขึ้นไหวอยู่
ต้องเกียร์สองเลยป่ะอาจารย์ ถ้าไม่ไหวจริงก็เกียร์หนึ่ง
ไหวอยู่
ขึ้นไปตรงนั้นเปลี่ยนไปเกียร์หนึ่ง
ครับ
นี่ขึ้นเขาเขาดีสลักเขาว่าของดีอยู่ที่นี่
ก็พอได้นะมันไม่ขึ้น
มันไม่มันไม่
อ่า
ชันนะ
ชันมาก
เออมันไม่ชันเขาบอกรถบัสก็ขึ้นได้
ถ้าชันไม่ไหว
ไปลงตรงนู้นมันขึ้นทางนี้ไปลง
รถบัสใหญ่คงขึ้นตรงนี้ไม่แคบเกินไป โอ้โห
อ๋อแค่นี้เองโอ้โถเอ้ยนึกว่าชันสูงอะไรมากมาย
อ๋ออยู่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ได้ ได้ได้
โอ้โถ อันนี้สบายบือเลย
เราควรมาที่ถ้ำเสือก่อน
มอไซค์
มอใครยังขึ้นมาได้เลย โอ้โถ
อ่านี่นารายณ์ทรงสุบรรณนารายณ์ทรงครุฑ เราจะมาไหว้พระพุทธบาทร้อยนี้ก่อนแล้วค่อยลงไปโอเคเลยจอดตรงนี้ก่อนได้เลยได้เลยจอดก่อน
จอดตรงนี้ได้ไหม
โน่นจอดหัวขวาขวาขวาลงลงตรงนี้ลงขวา